เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลลงพื้นที่สนับสนุนการรับมอบอาหารบริจาค และส่งมอบต่อให้กำลังพลทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจ และความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงของประเทศ พร้อมกันนี้ได้จัดกำลังพลเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และแจกจ่ายน้ำดื่ม แก่ประชาชนผู้ประสบภัยที่อพยพเข้าพักในศูนย์พักพิงชั่วคราว รวมทั้งดำเนินกิจกรรมสันทนาการสำหรับผู้พักพิงและเด็กๆ เพื่อคลายความตึงเครียดจากสถานการณ์ และจัดชุดปฏิบัติงานเคลียร์ขยะ ดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในพื้นที่ศูนย์พักพิง การปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ สะท้อนบทบาทของทหารพัฒนา ในการดูแลทั้งด้านความมั่นคง และคุณภาพชีวิตของประชาชน ควบคู่กับการยืนหยัดเคียงข้างกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง ทหารพัฒนาเคียงข้างประชาชน เติมพลังใจแนวหน้า เพื่อความมั่นคงของชาติ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่